กะเอ๋ทุกคนคะ เห็นเปล่า อันนี้คือ ป้อมอะไรนะมุมวัดรามาวาสที่เรามากันเมื่อสักครู่นี้นะคะทุกคน ที่จะให้เห็นว่าถ้าเรามายืนอยู่ทางด้านข้างวังหลวงใช่ไหมคะทางด้านวัดพระศรีสรรเพชญเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันเป็นจุดที่เราเข้าไปด้านในเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมแล้วเมื่อวานอะเราไปอยู่ตรงนั้น ด้านนอกถูกไหมตอนนี้เราล้อเข้ามาจากกำแพงวังหลวงกำแพงจริงๆมันเป็นกำแพงอะไรนะกำแพงวัดพระศรี ล้อเข้ามาตามทางนะคะทุกคนนึกภาพนะแล้ววันนี้ กี้ต้องไปเดินเข้ามาจากตรงนู้นเลยค่ะทุกคน พระเจ้าอู่ทองอ่ะ ไก่โพ้นอ่ะนะคะ ร้อนโคตรอ่ะ แล้วก็เพื่อจะมาดูว่าไอ้ป้อมตรงนี้มันอยู่ด้านนอกหน้าตามันเป็นแบบนี้ นะคะก็คือต้องถ่ายให้เห็นทุกมุมนะคะทั้งเมื่อวานนี้ที่ด้านนอกแล้วเมื่อสักครู่นี้ด้านในแล้วก็ตอนนี้ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะทุกคนดูดิ ป้อม กี้ว่าป้อมเนี้ยเป็นป้อมที่เหลือเยอะสุดในจำนวน8ป้อมที่อยู่ล้อมรอบกรุงศรี หมายถึงกำแพงวังนะคะทุกคนกำแพงวังนะไม่ใช่กำแพงเมืองนะกำแพงเมืองเนี่ยอยู่รอบนอกอย่างพวกป้อมเพชรอย่างเงี้ยป้อมปราการอะไรพวกเนี้ยอันนั้นคือพวกแนวป้อมแบบนั้นแต่อันเนี้ยมันคือป้อมที่มันอยู่แบบล้อมรอบพระบรมมหาราชวังวังหลวงอยุธยานะคะแล้วก็ แถวๆบริเวณวัดราชประดิษฐ์ใช่ไหมที่มันจะมีป้อมประตูข้าวเปลือกอะไรตรงนั้นนะอันนั้นก็ถือว่าเป็นป้อมที่มันยังอยู่ จริงๆแล้วตรงวัดราชประดิษฐ์อะตรงนั้นน่ะมันติดกับคลองเมือง คือกี้ไม่แน่ใจว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะทุกคนตรงที่แนวคลองเมืองตรงนั้นน่ะตรงวัดราชประดิษฐ์อะ มันมีคลองตรงนั้นหรือยังนึกภาพออกใช่ปะ แม่น้ำลพบุรีมันอยู่แค่ตรงด้านเหนือของพระราชวังหลวงอยุธยาเราใช่ไหมคะที่เราเคยไปยืนกันบ่อยๆตรงท่าวาสุกีตรงวัด เทิงท่าแล้วก็ตรงแถววัดหน้าพระเมรุ แต่ว่าตรงวัดราชประดิษฐ์ที่มันจะสามารถข้ามฝั่งไปแล้วไปวัดลงคลองอะไรแถวๆโซนนั้นได้อะที่ไม่มั่นใจว่าคลองนั้นน่ะมันเป็นคลองเมืองที่มันมาขุดตอนหลังหรือเปล่านะคะ อย่างที่บอกนะคะทุกคนทำเรื่องอยุธยาในตอนนี้นะคะ คือเรื่องเกี่ยวกับกรุงศรีเนี่ยในช่วงเวลาปี 2565 กี้บอกได้เลยว่าโคตรยาก เอกสารน่ะข้อมูลน่ะมันมีนะคะแต่ว่า เวลาลงพื้นที่จริงๆอ่ะบางทีมันแทบจะไม่เหลือร่องรอยทางประวัติศาสตร์ให้เราเห็นแล้วอ่ะ และสิ่งที่มันเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือว่าบางทีเราลงไปในพื้นที่เราถามคนในพื้นที่บางทีเขาก็ไม่รู้แล้วนะคะทุกคน มันเป็นอะไรที่มันน่าเศร้าใจจริงๆนะคะทุกคนอย่างที่บอกอ่ะวันนั้นที่ ไปตรงหน้าวัดมณฑปใช่ไหมตรงคลองคูขือหน้า ที่กี้บอกกับทุกคนว่าหลานกี้อะนะมันอายุประมาณสัก น่าจะเรียนมหาลัยแล้วมั้งปี 1ปี 2อะไรพวกนี้มั้ง เคยถามมันบอกว่าเอ้ยรู้ไหมว่าคลองที่อยู่ตรงหน้าวังจันทร์เกษมด้านฝั่งตะวันออกของเกาะชื่ออะไรมันบอกว่าอ๋อชื่ออะไรนะ แม่น้ำป่าสักบอกต้องอย่างนี้ต้องเรียกมาเบิร์ดกะโหลกสักทีหนึ่งแต่จริงๆไปโทษเด็กไม่ถูกนะคะเขาไม่รู้ นะคะเพราะว่าขนาดคนที่เป็นแบบโตๆแล้วอ่ะยังบอกกี้เลยว่าตรงนั้นเป็นแม่น้ำป่าสัก จริงๆถามว่ามันผิดไหม จริงๆมันก็ไม่ผิดหรอกนะคะเพราะว่า คือคลองที่มันขุดในช่วงหลังๆอยุธยานะคะทุกคนตอนหลังๆเนี่ย มันเหมือนกับว่าแม่น้ำป่าสักเนี่ยทุกวันนี้มันกลายเป็นชื่อเด่นขึ้นมาของอยุธยาไปแล้ว ถ้าพูดถึงแม่น้ำลพบุรีตอนนี้เราก็แทบไม่รู้แล้วมันอยู่ตรงไหนอะนะคะอย่างที่บอกวันนั้นทำเรื่องแม่น้ำลพบุรีอะแล้วมีพี่คนนึงหรือพี่หรือน้องไม่รู้นะคะแต่กี้ต้องขอบคุณมากเลยนะเขาบอกว่าที่ท่าวุ้งลพบุรีอ๋อท่าวุ้งอยู่ลพบุรีค่ะทุกคน เขาบอกว่าที่นั่นก็แทบไม่มีน้ำละคือไม่หลงเหลือความเป็นแม่น้ำลพบุรีให้เราเห็นละ ไม่ต้องไปถึงท่าวุ้งหรอกค่ะทุกคนแค่หน้าวังหลวงเนี่ยเขตพระราชวังหลวงทางด้านท่าวาสุกรีเนี่ยไปถามใครใครก็บอกว่าคลองเมืองหมดแล้ว นะคะเมื่อก่อนเนี้ยอาจจะแบบ10เอา1ทุกวันเนี้ย100คนเอา1คนอะนะคะที่จะบอกว่ามันเป็นแม่น้ำลพบุรีเพราะว่ามันต้องคนที่ลงมาดูเรื่องพวกนี้จริงๆนะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะว่าหนึ่งทำเรื่องพวกนี้ต้องต่อสู้กับความเจริญนะคะความเจริญที่มันรุดหน้าไปตลอดไอ้สิ่งเก่าๆเนี่ยมันจะต้องรักษาตัวรอดไปยอดดีไว้อะทุกคนนึกภาพออกไหมคล้ายๆเหมือนกับว่าของเก่าเนี่ย คนเนี่ยต้องดูแลมันส่วนหนึ่งแล้วตัวมันเองอะถ้ามันมีชีวิตอะมันก็คงบอกแหมมึงอย่าสร้างเข้ามาในเขตกำแพงกูได้ไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยกี้ก็คิดแทนเขาอะนะคล้ายๆเหมือนมึงสร้างบีบกูเข้ามาเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่เราห้ามไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่า กี้ว่ามันก็เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์อะเนาะคือ มีแค่นี้กูก็จะต้องมีมากไปกว่านี้อีกอะนะคะหลักการคือมันเป็นธรรมดา ศึกษาเรื่องพวกนี้ก็ต้องใส่ความปลงลงไปด้วยนะคะต้องมีเรื่องศาสนาลงไปเยอะๆด้วย เวลากี้ลงมาดูเนี่ยกี้จะพยายามแบบปิดตาไปหนึ่งข้างเลยอะประมาณนี้จะไม่ค่อยไป อะไรเยอะนะคะพยายามรีบทำงานของเรานะคะเก็บข้อมูลแล้วก็เก็บเรื่องราวต่างๆที่มันอยู่ในประวัติศาสตร์หรือว่าเป็นเรื่องราวเก่าๆที่เรายังเก็บไว้ได้อยู่ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เท่าที่ชีวิตเราจะทำได้ในต่อไปนี้นะคะดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะคะเราไม่ก้าวล่วงอยู่แล้วนะคะ กี้ก็เป็นคนหนึ่งที่แอบมองอยุธยาอยู่อย่างไกลๆนะคะ ไปในที่ไหนก็มีคนถามบอกเฮ้ยมึงอยู่อยุธยาเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยบอกเออใช่อะไรอย่างเงี้ย มันมีแต่คำชื่นชมเข้ามาในหูเรานะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอะไรที่เก็บไว้เป็นข้อมูลได้อย่างเงี้ยเราก็อยากจะเก็บไว้เผื่อเวลาเพื่อนถามอะว่าเฮ้ยมึงเคยไปตรงนี้ป่าวะเราก็จะได้เอารูปของเราอะให้มันดูว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะมึงอะไรประมาณอย่างนี้ประมาณนี้แหละ อ่ะไปดีกว่าค่ะทุกคน ดูดิ ยังเกิดมานั่งจุ่มอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะเนี่ยเป็นการถ่ายคลิปที่ตลกมากเลยนะคือกี้อยากให้ทุกคนเห็นป้อมไงไม่ต้องสนใจกี้หรอกสนใจป้อมนู่นนะคะเมื่อกี้เราเข้าไปด้านในมาแล้วใช่ไหมอันนี้เรามาอยู่ด้านนอกก็จะให้เห็นไงว่าพอมาด้านนอกมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะไปดีกว่า นะคะเดี๋ยวกี้ไปหาอะไรกินก่อนนะคะหิวแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูตรงจุดอื่นกันว่าเราจะไปตรงไหนนะคะบ๊ายบาย